วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกอดิเรกทองแกมแก้ว ผู้กำกับสถานีตำรวจดอนเมือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมือง สาธารณสุข หกสิบ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าขอข้อมูลกับนายหาญรักษาจิต หรือเณรแอ จอมขมังเวทอายุ หกสิบสาม ปี ที่บ้านเลขที่ สามหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่ ซอยสงประภา สิบสี่ แยก สองทับหนึ่ง แขวงสงประภา เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร หลังจากมีผู้เสียหายรายหนึ่ง เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจดอนเมือง ว่าถูกนายหาญกระทำอนาจาร นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ขอนำน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ไปส่งตรวจด้วย โดยนายหาญเปิดเผยว่ารู้จักกับผู้เสียหายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มจากมาขอถอนของเมื่อถูกสามีทิ้ง มีใบหย่ามายืนยัน ทำพิธีสามรอบ ก่อนจะเริ่มทำความรู้จัก ฝ่ายหญิงเวียนมาหาประจำ ตกลงคบหากัน ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศ ตนมีหลักฐานการโอนเงินให้ก่อนฝ่ายหญิงไปแจ้งความนั้น ตนเหมือนถูกกรรโชก เห็นตนเป็นเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม พอฝ่ายหญิงบอกว่ามีลูก แต่ตนเป็นหมัน ถึงรู้ว่าโกหก ก่อนมาเรียกร้องอยากได้เงิน สองแสน บาท พอตนไม่ให้ก็เอาเรื่องไปร้องเรียน การที่ตำรวจเข้ามาขอข้อมูลครั้งนี้ ตนพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจ ด้านพันตำรวจเอกอดิเรกกล่าวว่า ขณะนี้ข้อมูลยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน โดยมาขอความร่วมมือกับทางนายหาญและมาเก็บหลักฐาน แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ซึ่งตำรวจจะต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับตัวผู้เสียหาย ต้องดูว่าเป็นความสมัครใจด้วยหรือไม่